ช่องดู
อ่า
รูปภาพหนึ่งใบหน้าใบหน้าขนาดใหญ่ใบหน้าใกล้ศูนย์ใบหน้า
หยอดเลยลูก
หนึ่งใบหน้าศูนย์ใบหนึ่งใบหน้าศูนย์ใบหน้า หนึ่งใบหน้าใบหน้าขนาดใหญ่ใบหน้าใกล้ขอบหน้า
ไป ตีเลยลูกมาเดี๋ยวพ่อเอาฮะ ถืออย่างนี้ดิ ถืออย่างนี้เอาถือ เอา หนึ่ง สอง สาม ไป อีกทีนึงเออ พอแล้วผู้ครับด้วย อือหือ อ่าใช้มือตีใช้มือตีก็ได้อ่ะตีเลย หนึ่ง สอง สาม ทุกครับกองเนี่ยทุกครับกองเนี่ย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
หยอดไหมลูก หยอดตู้ไหม
ไหน
หยอดข้างหน้านู่นตู้ข้างหน้านู่น
ตู้ไหน
นี่ไง
เนี่ยเหรอ ตรงเนี้ยเหรอ
อืม หยอดสิลูก สาธุสาธุดังๆเออ ไป
หนึ่งใบหน้าศูนย์ใบหน้า